กะย้อนเกิดมาจน บ่มีเงินทองคือจั่งเขา จะเฮ็ดจั่งใดดี ต้องดิ้นรนสู้กันไปตั่ว บ่ได้เกิดมามีเงินทองกองโตคือจั่งเขาดอกเด้อ อ้ายคนจนน้องหน้ามนคงเห็นใจอ้ายแหน่ สู้งานหากินรายวันไปมื้อๆ บ่คือคนอื่นจั่งเขาดอกหล่าเอ้ยคำแพง ซั่นละตั่ว ตื่นเช้ามาต้องดิ้นรนสู้งานต่อไป เพื่อหากินไปอยู่วันๆ ของคนจน บ่ร่ำรวยคือเขาดอกเด้อ ซั่นตั่วละวา ย้อนทุกข์ย้อนจนต้องดิ้นรนสู้ไป ไผว่ากะซ่างกะบ่ต้องไปแคร์มัน คือผู้ชายทั่วไปรับจ้าง อายะ เพราะความจนดิ้นรนสู้งาน จะเฮ็ดจั่งใดกะบ่ฮู้คือกัน จะมีผู้ใดมาเหลียวแล คนคือจั่งอ้ายบ่น้อน้องหน้ามน อ้ายมันจนต้องดิ้นรนสู้งานต่อไป เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนบ่เคยท้อ ขอเพียงมีใจเจ้าอยู่ข้างๆ อ้ายคนนี้ก็มีแรงสู้งาน เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้เพื่อไปวันข้างหน้า อาจจะมีพออยู่พอกินคือจั่งคนอื่นเขาดอกเด้อ ขอเพียงมีใจเจ้าช่วยประคองหัวใจให้อ้ายสิได้บ่น้องคำแพง ย้อนคนทุกข์บ่มีคือเขา ก็ต้องดิ้นรนสู้งานตากแดดงับเหงื่อส่ำใด กะบ่เคยท้อ ขอจะสู้ไปด้วยใจเจ้าของนี่แหละ ซั่นตั่ว อายะ